สวัสดีครับ FC นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้อยู่ที่ช่องหลักนะครับ มีมีดกุลขาครับเหล็ก D235 ครับเพิ่งนำเข้ามาถึงครับเมื่อวานครับ ก็วันนี้เพิ่งมีเวลาว่างมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ มีดกุลขาครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก D235 ครับ เหล็กตัวนี้ <laughs> ผมว่าเพื่อนๆคงไม่ค่อยได้ยินกันเนาะในประเทศไทยครับ มันเป็นมีดนำเข้าครับ แต่เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า D235 คือเหล็กอะไรครับ เดี๋ยวเขาจะบอกเลยครับว่ามันเป็นเหล็กอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ แต่ถ้าพูดง่ายๆก็ เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กเกรดเดียวกับเหล็กเกรดเหล็กสปริงครับเหล็กสปริง แต่ว่ามันจะเติมโครเมียมเข้าไปครับ ก็คือเติมค่าต้านสนิมเข้าไป ก็คือแข็งเหนียวไม่พอครับเหล็กสปริงนี่มันขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวเนาะ แต่ตัวนี้มันจะแข็งกว่าเหล็กสปริง แต่เหนียวเหมือนเหล็กสปริง แล้วก็ที่สำคัญคือต้านสนิมสูงกว่าครับ ราคายังราคาเดิมครับ ราคา 900 บาทครับ 900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ความยาวของใบมีด ความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วเต็มครับ 9 นิ้วเต็ม หายากนะครับมีด 9 นิ้วแล้วราคา 900 บาทเนี่ย และเป็นเหล็กต้านสนิมด้วย ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว ไฮไลท์ของตัวนี้คือสันครับ สันมีดหนามาก หนา 1 เซนครับเนี่ย สันมีดหนา 1 เซน แต่เป็นงานตีไล่ปลายเห็นไหมครับ เนี่ยไล่ปลาย เนี่ยไล่ปลายดูปลายมีดครับ เห็นไหมครับไล่ปลาย ด้ามจับไม้ชิงชันครับ ดูด้ามครับ ลายสวยมากครับไม้ชิงชันสีเขาจะเข้มๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เหมือนด้ามจับของแบรนด์ ZT ครับที่น้าตีนำมาลงคลิปเมื่อช่วงก่อนครับ นี่ สวยงามมาก 900 บาทเพื่อนๆจะได้ซองหนังด้วย เป็นซองหนัง อัดลายด้วยนะครับเนี่ยเป็นลายสวยงามเลยครับ นี่ 900 บาทได้แบบนี้เลย นี่ด้านหลัง ตัวนี้เป็นหูร้อยเข็มขัดครับ เอาเข็มขัดใส่ตรงห่วงตรงนี้ครับ ตรงหูตรงนี้แล้วก็ห้อยไว้ด้านข้าง ลำตัวครับ เป็นซองหนังแบบกึ่งเปิดหลัง เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ปลดล็อกที่ด้ามจับ นี่ แล้วก็ดึงออกเป็นกึ่งเปิดหลังแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจครับทักทายมาได้เลยนะครับ นี่ มีด กรุข่าเหล็ก D235 ครับ ก็ราคา 900 บาทนะพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ